เอาวันดีก่อนวันดีก่อนแล้วไม่เอาตะบักเดี๋ยวถ่ายรูป
ฉีกเอาฉีกเอา
ใจร้อน
กัดมือ
โดนเฉยๆติด
จุ้ง อร่อยนะ
I love you.
ฟัน
มันล้
ใหญ่แล้ว
น่าไว้หนาไปละ
กินมะม่วงแผ่น
ำไปนั่นนะไอ้เจี๊ยบไปแล้ว
ใบใบ
เจี๊ยบไปแล้ว
บ่ออดก็ยังว่า เออที่เนี่ย บ่อมบ่ออดก็บ่ได้ หายจ้อยหมดเลยล่ะ เออสบายดี
อ่า
ต้องเบรกลูกมันแด่ถึงบลิง รวบ รวบพ่อกันได้ไง
จะกลับบ้านแล้วอ่ะขึ้นรถ ไปไปขึ้นรถให้ฮู้ขึ้นรถ ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถ
จ้า
โอ้
ไอ้พูดไม่ว่าอะไรแล้วนะ
แม่ถอย
มาแล้ว
แม่ถอย
ฮู้ไปไหน ไปไหนลูก ไปด้วยกัน ร้อนไหม ร้อนมาก ช่วยดูทางแม่หน่อย ขับรถอยู่ ทางหน่อยนะครับ ช่วยกันดูทาง อย่าเพิ่งนอน
Okay.